เพิ่งจะทำภาคหนึ่งเวอร์ชัน remaster ไป ผ่านไปไม่กี่วัน เอ้า ภาค สอง กับภาค สาม remaster วางขายเฉยเลย ว่าแต่รู้สึกว่าช่วงนี้จะมาบ่อยจังเลยนะ ไอเกม remaster เนี่ย แต่ช่างเหอะ นี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยนะ เพราะทำภาค หนึ่ง ไปแล้ว แล้วถ้าเกิดไม่ทำภาค สอง มันก็ยังไงอยู่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นรีวิวในวันนี้ก็ต้องยกให้ Crysis 2 Remaster ไปเลย และต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าภาคต้นฉบับผมไม่เคยเล่นมาก่อน เพราะฉะนั้นอะไรที่มันต่างกับเวอร์ชันต้นฉบับผมก็จะไม่รู้เหมือนกับคนอื่น เอาเป็นว่าเล่นแล้วรู้สึกยังไงก็ตามนั้นเลย ถึงจะเป็นเกมเก่าแต่ในเมื่อมันเป็นเกม remaster ผมก็จะขอมองเป็นเกมใหม่ไปเลยก็แล้วกัน โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ก็มาดูกันเลยดีกว่า ว่าสำหรับ Crysis 2 Remaster ที่ผมไปเล่นมา ผมไปเจอกับอะไรมาบ้าง มารับชมกันได้เลยครับ เนื้อเรื่องของ Crysis 2 จะสานต่อมาจากภาคแรกเป็นเวลา สาม ปี ในตอนนี้โลกได้ถูกคุกคามด้วยไวรัสที่ชื่อว่า Manhattan Virus มันคือไวรัสจากพวกเอเลี่ยนที่ปล่อยมาเพื่อทำลายมวลมนุษยชาติให้สูญสิ้น ในภาคนี้เราคืออัลคาทัช นาวิกโยธินของหน่วย ซี อี แอล แอล ที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์เรือดำน้ำระเบิดจากการช่วยเหลือของโพเพตผู้ที่รอดชีวิตมาจากสงครามในภาคแรก แต่ในตอนนี้โพเพตก็ได้ติดเชื้อแมนฮัตตันเป็นที่เรียบร้อย เขาจึงได้ตัดสินใจมอบ nanosuit ของตัวเองให้กับอัลคาทัชเพื่อสานต่อภารกิจทั้งหมด และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของ Crysis 2 นั่นเอง สำหรับเนื้อเรื่องในภาคนี้ผมว่ามันก็สนุกใช้ได้เลย เอเลี่ยนมีการพัฒนาตัวเองขึ้น สามารถอยู่กับอากาศของโลกได้ และตั้งกองทัพเพื่อจะยึดครองโลกแบบจริงจัง แต่ฝั่งมนุษย์เองก็ใช่ว่าจะยอมแพ้ มีการจัดตั้งองค์กรเพื่อต่อต้านและทำสงครามกับเอเลี่ยนแบบถึงเลือดถึงเนื้อ ความสนุกในภาคนี้มันจะเป็นแบบตรงไปตรงมาไม่มีอะไรซับซ้อน เน้นเข้าใจง่าย เน้นเข้าถึงง่าย และก็เน้นความดุเดือดสะใจ แต่ตัวเกมก็จะแอบนำเสนอให้เราเห็นถึงประชาชนผู้รับเคราะห์ของสงครามตลอดเกม ความอันตรายของไวรัสเป็นยังไง และสงครามก่อให้เกิดความสูญเสียอะไรบ้าง ซึ่งแน่นอนว่าในส่วนนี้มันจะทำให้เราอินกับตัวเกมมากขึ้น โดยรวมมันเป็นเกมที่ทำเนื้อเรื่องไม่ซับซ้อนไม่ต้องตีความเยอะ แต่ก็กลับทำออกมาได้สนุกน่าติดตามตลอดเกมเลยทีเดียว มาดูกันต่อกับสิ่งที่ตัวเกมนำเสนอ ถึงแม้ว่านี่จะเป็นภาคต่อของเกมเส้นตรงที่ได้ชื่อว่าอิสระเยอะที่สุด แต่ก็น่าเสียดายที่ในภาคนี้เขาไม่ได้เอาข้อดีในส่วนนั้นตามมาด้วย จากเกมที่เปิดกว้างอยากจะเดินทางยังไงก็ได้แบบในภาคแรก ในภาคนี้มันจะกลายเป็นเกมเส้นตรงแบบที่เราคุ้นเคยกันในเกม shooting ทั่วๆไป อาจจะมีบ้างที่จะมีฉากให้เราเข้าไปออกสำรวจตามตึกหรือว่าตามซอกซอยบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่จะให้สำรวจอะไรล่ะ ไอเทมหรืออะไรที่ซ่อนอยู่ก็ไม่มีสักอย่าง อย่างเดียวที่ผมพอจะหาประโยชน์ได้ก็คือเอาไว้ใช้แคมป์หลบกระสุนนี่แหละ และพวกยานพาหนะในภาคนี้ก็มี แต่ในเมื่อ map มันเล็กแค่นี้แล้วจะให้เราขับไปทำไมอะฉากไหนที่มันให้ขับจริงๆก็เป็นแค่สคริปต์สั้นๆซะมากกว่า และที่แย่กว่านั้น nanosuit ในภาคนี้มันก็ดูน่าสนใจน้อยกว่าภาคก่อนหน้าซะอีก ภาคที่แล้วมันทำอะไรเจ๋งๆได้เยอะมาก เช่นการพรางตัวกลายเป็นมนุษย์จอมพลัง ไม่ก็วิ่งเร็วปานสายฟ้า และก็อึดถึกทน แต่กับภาคนี้มันโดนตัดออกเฉยเลย เหลือแค่เพียงโหมดเกราะกับโหมดพรางตัวแค่นั้นเอง ส่วนโหมดจอมพลังอันนี้มันจะกลายเป็นโหมด default ไป ส่วนในเรื่องของศัตรูก็มีทั้งแบบที่ผมชอบและก็ไม่ชอบ ศัตรูในเกมนี้จะมีอยู่สองแบบเหมือนเดิมก็คือมนุษย์และก็เอเลี่ยน เอาฝั่งมนุษย์ก่อน แน่นอนว่านี่คือหนึ่งในศัตรูที่งี่เง่าที่สุดเท่าที่ผมเจอมา มันเซ่อซ่า มันเอ๋อ มันชอบทำอะไรแปลกๆอยู่ตลอดเวลา เช่นโดนยิงไปแล้ว สองสาม นัดก็ยังไม่รู้ว่าโดนยิง หรือบางทีมันเห็นตัวเราแล้ว แต่เรากดพลางตัวซะก่อน มันก็เลยทำได้แค่ชูมือเพื่อให้เพื่อนหยุด เอาเป็นว่านอกจากจำนวนแล้วก็ไม่มีอะไรน่าสนใจอีกเลย ประโยชน์อย่างเดียวที่ผมพอนึกออกก็คือมันจะคอยเอาปืนมาให้เราเนี่ยแหละ ทีนี้มาดูฝั่งเอเลี่ยนกันบ้าง ซึ่งผมว่าเอเลี่ยนนี่แหละที่ทำให้ตัวเกมสนุก พวกเอเลี่ยนมันจะมีคลาสเป็นของตัวเอง เช่นตัวถือปืน ตัวเข้าโจมตีระยะประชิด หรือว่าตัวเปิดเกราะ และก็พวกตัวระดับบอสที่อึดมาก พวกมันทุกตัวจะว่องไว อึด รู้จักวิ่งหนี รู้จักยิงออกมาจากที่กำบัง ถ้าเกิดเราไม่ใช้อาวุธที่เหมาะสมกับชนิดของเอเลี่ยนที่เจอ เกมนี้ก็อาจจะกลายเป็นเกมที่ยากใช้ได้เลยทีเดียว ยิ่งกับบางตัวนี่โคตรแสบเลย มันสามารถยิง อี เอ็ม พี เพื่อทำลายระบบพลังงานของ nanosuit ได้ซะด้วย และถ้าเกิดมัน combo กับเพื่อนมันนะ ยิ่งโคตรน่ากลัวเลย คิดภาพตัวหนึ่งทำลายเกราะ อีกตัวหนึ่งยิงใส่เราแบบสภาพไม่มีเกราะจะเป็นยังไง และการฆ่าเอเลี่ยนมันก็จะได้ของตอบแทนซะด้วย คือมันจะ drop สารที่ทำให้เราสามารถนำไปอัปเกรด nanosuit ได้ ส่วนเรื่องรายละเอียดเดี๋ยวผมขยายให้ฟังใน gameplay ก็แล้วกัน แต่ก็เป็นเพราะสิ่งนี้แหละที่ทำให้เราอยากจะฆ่าเอเลี่ยนมากขึ้น พอยิ่งเราฆ่าเอเลี่ยนมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งทำให้ nanosuit ของเราแข็งแกร่งยิ่งขึ้น นอกจากจะสนุกจากการต่อสู้แล้วยังให้ของตอบแทนอีก เยี่ยมไปเลย แต่ถึงอย่างนั้นข้อเสียของคนและก็เอเลี่ยนก็ยังเหมือนเดิมเป๊ะเลย นั่นก็คือพวกมันตาดีเกินไป บางทีเราอยู่ไกลแบบไกลมาก แต่เพียงแค่ว่าเราไม่ได้อยู่ในโหมดพรางตัว มันก็จะยิงใส่เราทันที แต่เพียงแค่เราหลบเข้าที่กำบังหรือว่ากดพรางตัวหนี พวกมันก็จะทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ประมาณว่าที่กูยิงไปเมื่อกี้ปืนมันลั่นเฉยๆ แบบนี้ก็ได้เหรอ หรือบางทีเราอยู่ในโหมดล่องหนแท้ๆแต่พวกมันก็จะยิงเราได้แบบงงๆ ทั้งๆที่เราอยู่ไกลมาก จะว่าท้าทายก็ใช่มั้ง เพราะว่าเราจะต้องระวังทุกอย่างมากขึ้นนะนะ หรือใครจะมองว่ามันน่ารำคาญเพราะว่าทำ stealth แตกได้ง่ายก็ไม่น่าจะผิด ซึ่งส่วนตัวผมก็คิดว่ามันดูไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย ส่วนเรื่องปืนในภาคนี้ก็ไม่เหมือนกับภาคที่แล้วที่แบบเก็บปุ๊บแล้วก็สามารถแต่งส่วนเสริมได้เลย เราจะต้องไปทำการยึดอาวุธจากพวกทหารที่เป็นศัตรูในแบบที่มีอุปกรณ์เสริมที่เราต้องการมาซะก่อน ประมาณว่าถ้าเกิดอยากได้กล้องแบบนี้เราก็ต้องไปหาตบยึดมาไม่งั้นก็ไม่มีให้ใช้ ซึ่งบางกระบอกก็จะมีให้เก็บแยกตามฉากเลยไม่จำเป็นต้องไปแย่งจากศัตรูมาทั้งหมด แต่โดยรวมการนำเสนอของเกมนี้ก็ถือว่า drop ลงไปมากเมื่อเทียบกับภาคแรก จากเกมเปิดกว้างให้อิสระกลายเป็นเกมที่ถูกจำกัดวิธีการเล่นแบบเห็นได้ชัดเจน แถมตอนจบมันก็จบแบบไม่เอาไหนเลย นี่คือเกมแอคชั่นที่จบแบบแย่มากที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอ ไปลองเล่นกันเองอะเราจะรู้ แต่ถึงอย่างนั้นความเร้าใจที่เราเจอตลอดเกมก็ไม่ได้แย่ซะทีเดียว ฉากระทึกฉากเหตุการณ์เข้มข้นก็ถูกนำเสนอมาตลอดเกมการเล่น ว่ากันตามตรงเลยนะ เรื่องความระทึกและก็ความน่าสนใจในภาคนี้มันดีกว่าภาคแรกซะอีก ถ้าเกิดไม่ติดตรงที่ว่าข้อดีของภาคแรกมันโดนตัดออกไป Crysis 2 ก็อาจจะกลายเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมเกมหนึ่งไปเลย ทีนี้มาดูกันต่อใน gameplay ถ้าเกิดไม่นับว่าตัวละครของเรามีพลังจาก Nanosuit มันก็คือเกมยิงกันธรรมดานี่แหละ แต่ยังไงซะ ถึงแม้ว่า Nanosuit มันจะถูก nerf ลงจากภาคที่แล้ว แต่มันก็ทำให้ทางเลือกในเกมการเล่นแตกต่างกับเกมอื่น เช่นเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเข้าไปยืนยิงแบบซึ่งๆหน้าด้วยโหมด Maximum Armor เลยไหม หรือจะพรางตัวแล้วย่องเข้าไปเก็บมันทีละตัวด้วย Cloak Engage ก็ได้ แถม Nanosuit ในภาคนี้เราก็สามารถอัปเกรดเพิ่มขึ้นได้อีกด้วย ขอเพียงแค่เราขยันฆ่าเอเลี่ยนสักหน่อยเราก็สามารถอัปเกรดได้มากขึ้น สิ่งที่ให้อัปเกรดก็จะมีพลังงานชาร์จไวขึ้น เกราะหนาขึ้นวิ่งเร็วขึ้น ส่วนในเรื่องของประสาทสัมผัสก็จะเป็นพวกการมองเห็น track รอยเท้าศัตรู ไม่ก็ได้ยินเสียงศัตรูชัดเจนขึ้น และก็แถมมาด้วยท่าโจมตีเท่ๆอย่าง Air Stomp ที่สามารถตบเอเลี่ยนให้ตายในหมัดเดียว แต่ถึงแม้ว่าจะอัปเกรดได้ก็ตาม แต่ผมว่ายังไง Nanosuit มันก็ด้อยกว่าภาคแรกอยู่ดี อย่างแรกเลยนะ ภาคนี้มันจะเอาพลังงานมาใช้กับทุกอย่างไปหมดเลย การวิ่งก็ใช้พลังงานทั้งๆที่เราไม่ได้วิ่งเร็วอะไรเลย แถมการกระโดดใช้พลังงานไม่พอมันยังดู slow แปลกๆอีก และที่สำคัญมากพลังงานมึงจะหมดไวไปไหน วิ่งแป๊บเดียวกระโดดนิดเดียวพลังงานหมดซะแล้ว What the ซึ่งผมว่าเป็นเพราะไอ้ Nanosuit นี่แหละที่ทำให้เกมมันดูช้าลงแบบเห็นได้ชัด ปกติเล่นเกม shooting เราจะไม่ค่อยคิดอะไรเยอะใช่ไหม อย่างมากเราก็แค่คิดว่าจะใช้ปืนอะไรหรือว่าระเบิดอะไรก็พอ แต่กับเกมนี้ปุ่มมันจะกระจายทั่วคีย์บอร์ดไปหมด เราก็ต้องมาเลือกว่าจะกดอะไรดีนะ จะใช้ปืนอะไรจะใช้ฟังก์ชัน Nanosuit อะไร หรือว่าจะใส่อุปกรณ์เสริมยังไงดี แถมถ้าเกิดพลังงานหมดเราก็ต้องหาที่พักเพื่อชาร์จพลังงานอีก จริงอยู่ที่มันดูดีมากในความหลากหลาย แต่ในด้านความต่อเนื่องมันจะดูติดๆขัดๆไปหมดเลย อย่างเดียวที่ผมรู้สึกรักและก็สนุกก็คือความต่อเนื่องในเกมการเล่นนี่แหละ มันจะเว้นช่องให้เราพักน้อยมาก และก็การปะทะกันในแต่ละฉากคือถึงใจใช้ได้เลย ถึงแม้ระบบเกมการเล่นมันจะขัดๆไปหน่อยก็เหอะ แบบกำลังบู๊สนุกๆเลย แต่ก็ดันต้องหยุดพักเพราะว่าพลังงานหมด หรือแม้แต่ Nanosuit เนี่ยมันทำให้เราเป็นยอดมนุษย์กับเหล่าทหารก็จริง แต่ก็อย่าลืมนะว่าเอเลี่ยนมันไม่ใช่แบบนั้น ถ้าเกิดต้องเจอกับเอเลี่ยนแล้วเราช้าเราก็จะเจ็บหนักหน่อยๆ แต่ถึงอย่างนั้นก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า gunfight ในเกมเนี่ยมันสนุกจริงๆ สนุกเพราะว่ามันต่อเนื่องและก็เร้าใจนี่แหละ จะว่าไปนี่คือข้อดีของภาคนี้เลยละมั้ง มาดูกันต่อที่กราฟิกและก็ performance อย่างที่ผมบอกว่าผมไม่เคยเล่นภาคต้นฉบับมาก่อน ผมก็เลยบอกไม่ได้ว่ามันต่างกันแค่ไหน แต่เท่าที่ผมไปหาดูมา ผมว่าเรื่องกราฟิกเนี่ยมันก็ต่างกันใช้ได้เลยนะ พวกรายละเอียดพวกแสงเงาพวกเนี้ยมันดูแตกต่างกันพอสมควรเลย และก็ถ้าเกิดจะเทียบกับภาคแรก ผมว่าภาคเนี้ยหลาย ๆ อย่างมันก็สวยขึ้นเยอะ โดยเฉพาะกับพวก particle effect แต่พวก prop ที่วางตามพื้นทั้งหลายเนี่ยผมว่าเขาจัดเรียงแปลกๆอะ่ะ บางฉากนึกว่ามาจากเกมอินดี้ทุนต่ำด้วยซ้ำ แต่ก็ทำไปเล่นไปบางฉากเขาแอบละเอียดเหมือนกันนะ มีการยิงให้สิ่งปลูกสร้างผุกร่อนได้ด้วย นี่มันน้องๆ Battlefield เลยนะเนี่ยสำหรับเรื่องกราฟิกรวมๆแล้วผมก็ให้ผ่านกันละกัน ทีนี้ลองดูในเรื่อง performance กันบ้างว่าเป็นยังไง อันเนี้ยผมปรับ preset ไว้ที่ medium ตลอดเกม เกมก็สามารถรันออกมาได้ด้วยการ์ดจอระดับกลางๆได้ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เฟรม แต่ถ้าเกิดปรับ high ก็อาจจะไม่ไหว เพราะสำหรับผมมันวิ่งได้แค่ราวๆ สี่สิบถึงห้าสิบ เฟรม ซึ่งโดยรวมมันก็ถือว่าลื่นกว่าภาคแรกอยู่พอสมควร น่าจะเป็นเพราะว่าภาคเนี้ยมันแคบด้วยนี่แหละ พวกรายละเอียดให้ render มันก็เลยน้อยลง ส่วนเรื่องบั๊กผมเจอเกมเด้งอยู่ สอง ครั้ง เด้งแบบเด้งไปเลยไม่มีข้อความอะไรขึ้นมาด้วย แต่ก็เจอแค่ สอง ครั้ง ซึ่งก็ถือว่าไม่ได้แย่อะไรมาก ส่วนในเรื่องการควบคุมผมว่ามันก็ลื่นไหลดี แต่ก็อาจจะมีต้องไปปรับค่า เอ ดี เอส ของเมาส์ให้เหมาะสมสักหน่อย ติดอยู่ตรงเรื่องขึ้น scope กับ Aim Down Sight นี่แหละ ตอนปล่อยคลิกขวามันจะมีอาการ delay นิดนึง แต่ก็ไม่เป็นอะไรมาก เพราะว่าตอนเล่นจริงมันไม่ค่อยรู้สึก โดยรวม performance ของเกมนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีพอใช้ได้เลยทีเดียว คอมกลางๆก็เล่นได้แถมไม่ค่อยมีปัญหาซะด้วย ถ้าเกิดใครจะซื้อมาเล่นก็วางใจได้เลยครับ ประโยค Can it run Crysis มันตายไปนานแล้ว สรุปสำหรับผม Crysis ทู Remastered ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดี แน่นอนว่ามันไม่ใช่เกมที่ยอดเยี่ยมแบบภาคแรก แต่โดยรวมมันก็สนุกใช้ได้เลย ถึงแม้ว่าเกมมันจะสั้นไปหน่อย เล่นแบบมึนๆ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงก็จบแล้ว แต่กับราคามันก็ถือว่าไม่แพงเลยนะ เป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมว่าคุ้มค่าดี ถึงเกมจะเก่าแต่ก็ไม่ใช่เกมตกยุค แถมสามารถเล่นได้แบบลื่นไหลอีกต่างหาก และผมก็จะขอให้คะแนน Crysis ทู Remastered ที่ เจ็ด คะแนนครับ เกมดีสนุกแต่ก็อย่าไปคาดหวังว่ามันจะยอดเยี่ยมได้แบบภาคแรก โดยรวมมันก็ยังเป็นเกมยิงกันที่หาได้จากตลาดเกมทั่วไปอยู่ดี และต้องขอย้ำอีกครั้งนะครับว่านี่คือความเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ถ้าเกิดไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไร ทางที่ดีควรไปหามาเล่นกันเองจะดีที่สุดครับ โอเค สำหรับวิดีโอตัวนี้ผมก็ต้องขอจบไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน ทำภาคหนึ่งไปแล้ว ทำภาคสองไปแล้ว ถ้าเกิดไม่ทำภาคสามมันก็คงจะไม่ได้ใช่ไหม แต่เอาไว้ก่อน คือทำให้แหละ แต่ว่าขอพักไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง ได้ข่าวแว่วๆมาว่าภาคสามเนี่ย นอกจากภาพสวยแล้วอย่างอื่นไม่เอาไหนเลย ก็ไม่รู้แฮะ เพราะว่าผมก็ไม่เคยเล่นแบบจริงจังซะด้วย เอาเป็นว่าก็รอติดตามชมกันละกันว่าผมจะเอาภาคสามมารีวิวให้ดูกันเมื่อไหร่ แต่สำหรับวิดีโอตัวนี้ผมว่ามันก็น่าจะสมควรแก่เวลากันแล้ว เช่นเคยครับ ใครที่ชื่นชอบวิดีโอตัวนี้ก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์และก็กดแชร์ และที่สำคัญเลยคืออย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะลงในทุกสัปดาห์อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็สนุกกับการเล่นเกม สวัสดีครับ